มาลุยกันต่อข้อ 41 ครับทุกคนครับบอยไม่ได้ลงต่อเนื่องให้เป็นระยะเวลานานพอสมควรต้องขออภัยล่วงหน้านะครับพอดีมีธุระนะครับก็เลยไม่ว่างอัดเลยเรามาลุยกันต่อครับทีนี้ฮะข้อที่ 41 ครับคืออะไรเรามาทบทวนร้อยละกันครับเรื่องนี้ออกในข้อสอบเข้าราชการภาคกบ่อยสุดๆใช้คำว่าแทบทุกฉบับเลยก็ว่าได้นะข้อนี้ง่ายๆครับเป็นข้อพื้นฐานนะแต่ถ้าใครไม่คล่องร้อยละหรือใครไม่เข้าใจร้อยละอาจจะดูว่าข้อนี้ยากจริงข้อนี้ง่ายๆนะครับเป็นเบสิกมากๆโจทย์บอกว่า 20% ของ A คิดเป็น 3 เท่าของ 10% ของ 4,500 จงหาค่าของ A ส่วน 10 บอยเตือน1เรื่องครับหลายๆคนอ่านโจทย์ไม่รัดกุมนะครับอ่านไม่จบแล้วก็ทำแล้วได้ค่า A แล้วก็ตอบเลยจะผิดได้เพราะถ้าใครดูคำถามข้อนี้ถาม A หรือเปล่าครับ ไม่ได้ถามเนาะข้อนี้ถามอะไรครับ A ส่วน 10 งั้นอันแรกที่บอยแนะนำเลยกรุณาอ่านโจทย์ให้รัดกุมด้วยนะครับที่หา A ส่วน 10 แล้วได้ทำไงดีเราก็ต้องหา A ให้ได้ก่อนซึ่ง A อยู่ในเงื่อนไขนี้หลายคนอาจจะรู้สึกว่าพี่บอยมันไม่เห็นพื้นฐานเลยดูซับซ้อนจริงๆซับซ้อนกว่าพื้นฐานขึ้นมานิดเดียวนะครับบอยจะบอกว่าข้อนี้ก็ทำได้หลากหลายรูปแบบแต่บอยแนะนำให้ทำอย่างนี้ครับตั้งเป็นสมการเลย หลายคนจะงงพี่บอยได้สมการนี้มาได้ยังไงเรามาวิเคราะห์กันทีละอันนะครับก็คืออันนี้ครับดูนะครับทุกคนเรามาตีความเป็นคำๆกันครับคำแรก ของคือเครื่องหมายคูณ นะครับส่วน 20% ร้อยละคือมีอัตราส่วนโดยมีส่วนเป็น100ก็คือการแบ่งสัดส่วนเป็น100ส่วนถูกไหมครับงั้น 20% เปลี่ยนเป็น20ส่วน100ของคือคูณงั้นจะเป็น20ส่วน100คูณกับ A คิดเป็นคำนี้สำคัญมากครับถ้าใครทำโจทย์บ่อยๆนะครับคำว่าเป็นเนี่ยนะครับหรือในภาษาอังกฤษคือ is am are เนี่ยนะครับเป็นอยู่คือเนี่ยคือเครื่องหมายเท่ากับครับงั้นตรงนี้เราตีความจากโจทย์ตั้งเป็นสมการได้เลยนะครับและด้านหลัง3เท่าของอีกแล้วของคือเครื่องหมายอะไรครับ คูณถูกไหมครับจบแล้วครับงั้นก็ต้องเป็น3คูณกับ 10% 10% เราก็เปลี่ยนเป็น10ส่วน100และก็ของอีกแล้วครับก็คือคูณด้วย 4,500 เลยได้สมการด้านล่างนี้ครับ ลองเทียบดูนะครับ20ส่วน100คูณ A เท่ากับเห็นไหมครับตรงเป๊ะเลย3คูณ10ส่วน100คูณ 4,500 ทานบอยเนาะพอได้ดังนี้ปั๊บจบเลยครับ คิดเลขเท่านั้นเองครับทุกคนปึ้ง บอยย้ายข้างครับต้องการหา A 20ส่วน100เป็นส่วนเกินย้าย20จากคูณไปหาร ย้าย100จากหารไปคูณ ทานบอยเนาะและที่เหลือตัดเลขครับ0ตัด0ครับนี่นะครับ100ตัด100หมดไป10ตัด20ได้2ครั้ง ทันบอยเนาะเสร็จแล้วทุกคนก็ไปตัดเลขต่อนะครับเหลือ3คูณ 4,500 คูณเศษ1ส่วน2 2ที่เหลือด้านล่างเรียกเศษ1ส่วน2ถูกไหมไปบวกลบคูณหารเลขเอาเองนะครับออกมาจะมีค่าเท่ากับ 6,750 ตอบข้อคอควายนั่นเองนะครับ และใครตอบควายเสียใจด้วยผิดฮะ เห็นอะไรบางอย่างไหมครับบอยเตือนไปแล้วนะหลายคนดีใจตอบคอควายปุ๊บผิดเลยเพราะอะไรครับเพราะโจทย์ไม่ได้ถาม A ครับทุกคนโจทย์ถามอะไรเอ่ย A ส่วน10นี่เลยงั้นเมื่อโจทย์ถาม A ส่วน10เราได้ A แล้วเรายังกาไม่ได้ครับต้องเอา10ไปหารบอยก็เลยหาร10ทั้งสองข้างนะครับหรือจะมองว่าเอา10ไปหาร 6,750 ก็ได้มีค่าเท่ากัน0ตัด0หมดไปนะครับตอบ675ทันบอยไหมครับข้อนี้นะครับระวังนะครับไม่ได้ซับซ้อนนะหลายๆคนจะพลาดคืออะไรครับพลาดขั้นที่1บางคนตัดตรงนี้เหลือ2มือไปโดน pointer ขออภัยนะครับและเอา2ตัวนี้เขียนไม่เขียน1ส่วน2บางคนเขียนเป็น2แบบนี้ จะผิดเลยนะครับเพราะว่า2เหลือด้านล่างต้องเรียกเศษ1ส่วน2และบางคนผิดขั้นต่อมาคือผิดตรงนี้ครับ หลายคนได้ A แล้วตอบเลยผิดนะอ่านคำถามด้วยนะครับถาม A ส่วน10เพราะฉะนั้นต้องระวังด้วยเนาะอ่านคำถามให้รัดกุมนะครับข้อนี้ตอบ675เห็นไหมครับถ้าเราเข้าใจร้อยละเข้าใจการตั้งสมการนะครับเราตีความโจทย์เป็นคำๆนะจบเลยจากโจทย์ที่ดูซับซ้อนง่ายๆเลยครับบรรทัดเดียวอันนี้บอยทำละเอียดแล้วนะมันเลยยาวจริงๆถ้าเกิดคนทำคล่องๆนะแป๊บเดียวตัดตั้งแต่แรกแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว ทันบอยเนาะถ้าใครมีอะไรงงสอบถามก็นี่ถามบอยที่นี่ได้เลยนะครับ Facebook นะครับคณิตพี่Boy หรือสแกน QR code มาก็ได้ครับทักมาถามบอยใน LINE Official ก็ได้เนาะนะครับอ่ะ ถ้าไม่มีอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนครับไว้ไปเจอกันต่อในข้อหน้าครับสำหรับข้อนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ